เรียกว่างานนี้นะคะ ชาวเน็ตคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยนะคะ หลังจากเห็นชุดคลุมท้องสุดแซ่บของว่าที่คุณแม่มือใหม่อย่างสาวดิวอริสราใส่ไปร่วมรายการแฉ เหตุจะดีไซน์สุดแซ่บเป็นเล็บยาวมีลวดลายเป็นสวดทรง หากไม่ตั้งใจมองให้ดีก็อาจจะเข้าใจผิดพลาดว่าสาวดิวสวมเดรสซีทรูไปรายการ ทั้งๆที่ตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดดราม่าตามมาดังกล่าวว่าชุดที่สาวดิวใส่ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใส่ออกรายการหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ชาวเน็ตก็มีการแสดงความคิดเห็นอยู่สองด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งเขาบอกว่ารักนางนะแต่ชุดวันนี้ไม่ได้จริงๆ รายการควรเตือนไหมคุณดิวอริสราน่าจะแต่งกายให้เหมาะสมออกอากาศค่ะ ส่วนชาวเน็ตอีกด้านนะคะ ก็ออกโรงตอบโต้นะคะเขาบอกว่าลายชุดค่ะไม่ได้ซีทรูใช่ค่ะลองดูดีๆนะคะแฟชั่นค่ะไม่เหมาะสมตรงไหน บางคนก็บอกว่าเราว่าไม่โป๊ก็ได้แล้วนะมันคือแฟชั่น